โรงเรียนบ้านโคกเพชร เภกประชารัฐบำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลไพร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ บนเนื้อที่ สี่สิบสี่ ไร่แห่งนี้ ได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย สีประจำโรงเรียน สีขาวและสีเหลือง คำขวัญของโรงเรียน สุขภาพดี มีความรู้ อยู่อย่างพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกเพชร เภกประชารัฐบำรุง นักเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลทันเทคโนโลยี ดำเนินตามวิถีพอเพียง คู่เคียงร่วมมือชุมชน โรงเรียนบ้านโคกเพชร เภกประชารัฐบำรุง บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการกฤติพงษ์ประนม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน จำนวนบุคลากร สิบสอง คน เป็นข้าราชการครู เก้า คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และภารโรง หนึ่ง คน การดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ด้านงานนโยบายและจุดเน้น จัดกิจกรรมการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ จัดทำแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ มีการดำเนินงานและจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้แบบบูรณาการ การดำเนินงานตามนโยบายการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ หนึ่ง นวัตกรรม ผ่านกิจกรรม เกษตรอินทรีย์ วิถีพอเพียง ดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพ ผ่านการนิเทศอย่างมีส่วนร่วม สอง ด้านงานวิชาการ มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัด มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำและมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำสารสนเทศ โดยใช้ข้อมูลจากการวัดและประเมินผลการเรียน ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มีการจัดครูเข้าสอนในชั้นเรียน และมีการจัดตารางเรียนที่ครบทุกชั้น จัดทำแผนนิเทศภายใน มีการจัดหาสื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และจัดบรรยากาศในห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพหุปัญญา เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนที่มีความแตกต่างและหลากหลาย ดำเนินการจัดการเรียนรู้สำหรับพัฒนาผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ผ่านโครงการคัดกรองผู้เรียนและจัดสื่อที่เหมาะสม การดำเนินงานนโยบายและจุดเน้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ดำเนินการตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน โดยมีการติดตามนักเรียนที่ขาดเรียนเป็นเวลานาน ดำเนินงานตามนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา ผ่านระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center และผ่านการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับผู้ปกครองของนักเรียน ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านกิจกรรมโรงเรียนจิตศึกษา โดยใช้กิจกรรม Brain Gym ฝึกสติผู้เรียน มีการใช้คำถามเพื่อนำเข้าสู่บทเรียน และกิจกรรม Body Scan ให้นักเรียนผ่อนคลาย และมีการชื่นชมผู้เรียน Empower ให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเอง วางแผนพัฒนาการเรียนการสอนให้นักเรียนมีความสามารถคิดเลขเป็น ผ่านกิจกรรมนำเสนอคณิตวันละข้อหน้าเสาธง ดำเนินการนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน ผ่านโครงการคัดกรองการอ่านและการเขียนนักเรียนสามระดับได้แก่ เก่ง กลาง และพัฒนา และนำผลการคัดกรองไปจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมต่อผู้เรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การสร้างนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในการบริหารจัดการการศึกษา ดำเนินการโครงการกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ ผ่านการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง และกิจกรรม Big Cleaning Day ของทุกวันที่ สิบห้า ในทุกๆเดือน โรงเรียนบ้านโคกเพชรเภกประชารัฐบำรุง จะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานของสถานศึกษา ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ก้าวไกลทันเทคโนโลยี ดำเนินตามวิถีพอเพียง คูเคียงร่วมมือชุมชน ภายใต้สโลแกน โคกเพชรยุคใหม่ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่มาตรฐานสากล